สวัสดีค่ะนักศึกษาที่รักทุกคน วันนี้คุณครูก็จะมา แนะนำเรื่องของการเข้ารับการอบรมหลักสูตรพัฒนาคุณลักษณะที่พึงประสงค์ของนักศึกษา โครงการครูเพื่อพัฒนาท้องถิ่น หลักสูตรภายในที่จัดโดยคณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่นะคะ ในการเข้ารับการอบรมครั้งนี้มีความสำคัญและจำเป็นสำหรับพวกเราทุกคนมากนะคะเพราะเป็นไปตามเงื่อนไขความร่วมมือของสถาบันผลิตครูที่กำหนดให้นักศึกษาต้องได้รับการพัฒนาในสามรูปแบบ โดยส่วนกลางและก็ส่วนภูมิภาค ส่วนกลางนั้นก็จะพัฒนาบทเรียนภาษาอังกฤษ แล้วก็บทเรียนคุณธรรมออนไลน์ให้นักศึกษาได้เรียนรู้เพิ่มเติมนะคะ ในส่วนของเครือข่ายภาคเหนือนั้นนะคะ เราจะมีกิจกรรมหลายลักษณะได้แก่กิจกรรมนอกชั้นเรียนหรือกิจกรรมเสริมหลักสูตร และประการสุดท้ายคือเครือข่าย จัดค่ายฤดูร้อนให้นักศึกษานะคะ ในปีนี้นั้นไม่สามารถที่จะจัดค่ายให้นักศึกษาได้ จึงจำเป็นที่จะต้องจัดอบรมออนไลน์ให้ทดแทน เป้าหมายในการพัฒนานักศึกษานั้นวางเอาไว้สามด้านด้วยกันนะคะ ด้านแรกก็คือนักศึกษาจะได้เพิ่มพูนคุณลักษณะของความเป็นครูเพื่อพัฒนาท้องถิ่น ด้านต่อไปก็คือนักศึกษาจะได้มีทักษะในการสร้างความสัมพันธ์กับชุมชน และสุดท้ายก็คือเติมเต็มอัตลักษณ์ในการเป็นครูเพื่อพัฒนาท้องถิ่นของนักศึกษา กิจกรรมพัฒนานักศึกษานั้นมีอยู่สองส่วนค่ะ ส่วนแรกนั้นนักศึกษาจะต้องเข้าร่วมการพัฒนากับแม่ข่ายมหาวิทยาลัยราชมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ชั้นปีที่สอง ปีที่สาม ดำเนินการเมื่อวันที่ สิบสี่ และ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ชั้นปีที่สี่ และปีที่ห้านั้นจะจัดวันที่หนึ่ง ถึงวันที่สอง พฤษภาคม ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ส่วนการอบรมปีห้าจะดำเนินการระหว่างวันที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบสี่ พฤษภาคมค่ะ การเข้ากลุ่มอบรมนั้นนักศึกษาปีสี่และปีห้าจะเข้ากลุ่มตามที่วิทยากรจัดให้ ซึ่งแบ่งไปตามโซนภูมิลำเนาหรือพื้นที่ที่เรารับทุนเพื่อการบรรจุงานนะคะ นักศึกษาชั้นปีที่สองและปีที่สามจะนำมารวมกันโดยวิทยากรจะแบ่งนักศึกษาเข้ารับการอบรมออกเป็นสองกลุ่ม ห้องอบรมซูมนั้นเราจะแจ้ง ไอ ดี Meeting Room พร้อมลิงก์เข้าห้องส่วนล่วงหน้านะคะ นักศึกษาจะต้องติดตามอีกครั้งหนึ่งก่อนการอบรมผ่านไลน์กลุ่มค่ะ การเข้ากลุ่มอบรมออนไลน์นั้นนะคะ นักศึกษาต้องเข้าตามวันเวลาที่กำหนดไว้ในตาราง ไม่มีกลุ่มทำงานดังเช่นปกติ แต่จะมีการเข้าร่วม พี แอล ซี ออนไลน์ทดแทนนะคะ และเรายังจะต้องเรียนรู้แนวคิดหลักการจากวิทยากรตามรายวิชาเป็นเบื้องต้นก่อน แล้วจึงจะแยกย้ายไปปฏิบัติงานอิสระ เพื่อนำงานกลับมาส่งภายในเวลาที่กำหนด และรับการสะท้อนหรือรับข้อเสนอแนะ หรือได้รับการประเมินจากวิทยากร ในการเข้าห้องอบรมออนไลน์ของโครงการผลิตครูเพื่อพัฒนาท้องถิ่นนั้นนะคะ ห้องเรียนของเราคือห้องเรียน Zoom นักศึกษาจะต้องเข้ารหัส ไอ ดี Zoom Meeting ประจำห้องของตนเองนะคะ วิทยากรในหลักสูตรนั้นจะกดจอยเข้ามาตามตารางอบรมที่กำหนดไว้ โดยนักศึกษาอยู่ในห้องเรียนรอวิทยากร นักศึกษาจะมีรหัสจะทราบรหัสก่อนล่วงหน้าของการอบรมแน่นอนค่ะ ผ่านไลน์กลุ่มนะคะ การเตรียมตัวเข้ารับการอบรมนั้น นักศึกษาต้องเตรียมวัสดุอุปกรณ์ให้พร้อม เช่น คอมพิวเตอร์ โน้ตบุ๊ก แท็บเล็ต โทรศัพท์มือถือ power bank Small Talk หรือ headphone เตรียมจุดรับสัญญาณ Wi-Fi ที่จุดที่นักศึกษาพักอยู่นะคะ เพื่อจะป้องกันปัญหาล่วงหน้า นักศึกษาต้องรอบคอบนะคะ โดยเฉพาะช่วงทดสอบด้วย Kahoot ซึ่งต้องทำแข่งกับเวลาและใช้สมาธิสูง ต้องเตรียมสถานที่ที่จะนั่งฟังบรรยาย ผ่านระบบออนไลน์ที่เหมาะสม ปราศจากเสียงรบกวน หรือบุคคลอื่นที่จะเข้ามาทำให้เราเสียสมาธิ ส่วนการสร้างชิ้นงานนั้น วิทยากรจะเป็นผู้กำหนดให้ในแต่ละเนื้อหา นักศึกษาควรแต่งกายให้เหมาะสม เพราะจะมีการเก็บภาพผู้เข้าอบรมเป็นหลักฐานของทางราชการทุกกิจกรรม ขอบข่ายเนื้อหาที่เป็นจุดเน้นในการอบรมนักศึกษานั้นนะคะ แบ่งออกเป็น หก ด้านด้วยกันนะคะ ด้านที่หนึ่งนั้นคือวิทยาการคำนวณ ซึ่งภาควิชาคอมพิวเตอร์จะเป็นวิทยากรอบรมให้นะคะ ด้านที่สองคือกิจกรรมพัฒนาทักษะด้านการสื่อสาร ประกอบไปด้วยภาษาอังกฤษและภาษาไทยนะคะ ซึ่งจะเป็นความรู้ที่เป็นประโยชน์ในการเตรียมตัวสำหรับสอบภาษาอังกฤษ ด้านที่สามคือกิจกรรมพัฒนาทักษะการบูรณาการการจัดการเรียนรู้ พี ซี เค และ พี พี เอ ซี เค นะคะ อันนี้ภาคหลักสูตรจะเป็นผู้รับผิดชอบเป็นวิทยากรให้ค่ะ ด้านที่สี่นะคะ กิจกรรมการเงินสุขภาพและการสร้างความสัมพันธ์กับชุมชนนะคะ นักศึกษาจะได้รับฟังความรู้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์จากวิทยากรภายนอกนะคะ และวิทยากรภายในด้วยนะคะ สำหรับด้านที่ห้าคือด้านวิจัยโดยใช้ชุมชนเป็นฐานนั้นนะคะ เราจะจัดอบรมโดยวิทยากรภายในครุศาสตร์ของเราเอง สุดท้ายคือเรื่องของการบูรณาการนวัตกรรมสะท้อนอัตลักษณ์เชิงพื้นที่ ทั้งหมดนี้คือหกด้านของเนื้อหาในการอบรม ถ้าถามว่า ห้วงเวลาในการอบรมนั้นแตกต่างกันอย่างไรหรือไม่นะคะ ครูได้ทำตารางสรุปให้นักศึกษาได้ดูแล้วนะคะ ในหกเรื่องหรือหกเนื้อหาที่เราจะอบรมนั้น แต่ละชั้นปีจะใช้เวลาไม่เหมือนกันนะคะ บางชั้นปีอาจจะใช้เวลาถึงเก้าชั่วโมงนะคะ บางชั้นปีใช้เวลาเพียงหกชั่วโมง เช่น ด้านวิทยาการคำนวณเป็นต้นนะคะ นักศึกษาจะต้องเข้าชั้นเรียนชั้นอบรมตามตารางนะคะ และจะต้องอยู่เพื่อจะเรียนรู้แล้วก็ปฏิบัตินะคะ จนครบตามเวลานั้นจนกระทั่งได้ชิ้นงานส่งมา อย่างไรก็ตามเมื่อรวบรวม เวลาที่เราเข้าอบรมแล้วนั้นนะคะ ทุกชั้นปีจะมีเวลาในการอบรมนั้น ยี่สิบหก ชั่วโมงนะคะ ห้องไปนะคะ ได้แก่ เราจะมีปีสองกับปีสามรวมกันนะคะ แล้วก็แบ่งเป็นสองห้อง ได้แก่ห้องที่หนึ่งกับห้องที่สองนะคะ ห้องที่หนึ่งนั้นนะคะ นักศึกษามีอบรมเรื่องของการจัดการเรียนรู้ พี ซี เค บ่ายวันที่สิบห้านะคะ พัฒนาทักษะด้านการสื่อสารเช้าวันที่สิบหก การวิจัยโดยชุมชนเป็นฐานนะคะ เช้าวันที่สิบแปด วิทยาการคำนวณวันที่สิบเก้าตลอดวัน การสร้างความสัมพันธ์กับชุมชนนั้น จะอบรมในเช้าวันที่ยี่สิบนะคะ ส่วนตอนบ่ายจะเป็นการบูรณาการนวัตกรรมสะท้อนอัตลักษณ์ ในวันที่ยี่สิบ อีกสามชั่วโมงค่ะ สำหรับชั้นปีที่สองบวกปีที่สาม ห้องสองนั้นนะคะ วันที่สิบหกเช้านักศึกษาจะได้อบรมทักษะการบูรณาการการจัดการเรียนรู้ วันที่สิบเจ็ดทั้งวันเลยนักศึกษาจะได้อบรมเรื่องวิทยาการคำนวณ วันที่สิบแปดบ่ายนะคะ นักศึกษาจะได้พัฒนาทักษะด้านการสื่อสาร วันที่สิบเก้าเช้านักศึกษาจะได้อบรมการบูรณาการนวัตกรรมสะท้อนอัตลักษณ์และตอนบ่ายนั้นเป็นการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างชุมชนนะคะ ในวันเสาร์ที่ยี่สิบนั้นนักศึกษาจะได้อบรมเรื่องการวิจัยโดยใช้ชุมชนเป็นฐาน รวมแล้วนักศึกษาก็มีเวลาที่จะอบรม ยี่สิบหก ชั่วโมงเช่นกันนะคะ สำหรับชั้นปีที่สี่นั้นจะแบ่งออกเป็นสี่ห้องค่ะ ห้องที่หนึ่ง ช่วงบ่ายของวันที่สิบห้านั้นนักศึกษาได้อบรมเรื่องพัฒนาการทักษะด้านการสื่อสารนะคะ วันอังคารที่สิบหกเป็นเรื่องวิทยาการคำนวณตลอดวันนะคะ วันพฤหัสบดีที่สิบแปดนั้นก็จะได้อบรมการเงินสุขภาพและการสร้างความสัมพันธ์กับชุมชนในช่วงเช้า ช่วงบ่ายเป็นเรื่องการวิจัยโดยใช้ชุมชนเป็นฐานนะคะ วันที่สิบเก้าตอนบ่ายเป็นเรื่องของการพัฒนาทักษะการบูรณาการการจัดการเรียนรู้ค่ะ ส่วนวันสุดท้ายนักศึกษาจะมีเวลาพักหลายวันนะคะ แล้วก็ไปพบกันอีกทีนึงวันที่ยี่สิบสี่นะคะ เพื่อจะอบรมเรื่องการบูรณาการนวัตกรรมสะท้อนอัตลักษณ์ตลอดวันนะคะ สำหรับห้องสี่ ชั้นปีที่สี่ห้องที่สองนะคะ วันอังคารที่สิบหกช่วงเช้าจะเป็นการวิจัยโดยใช้ชุมชนเป็นฐาน วันที่สิบเจ็ดเช้าเป็นเรื่องการเงินสุขภาพและการสร้างความสัมพันธ์กับชุมชนนะคะ ตอนนั้นนักศึกษาจะได้อบรมวิทยาการคำนวณ กับภาควิชาคอมพิวเตอร์ค่ะ วันที่สิบเก้าช่วงเช้านะคะ นักศึกษาจะได้อบรมเรื่องทักษะการบูรณาการการเรียนรู้ ที พี เอ ซี เค ค่ะ แล้วนักศึกษาก็จะได้พักไป สองสาม วันแล้วไปเจอกันอีกวันที่ยี่สิบสองนะคะ จะเป็นการอบรมเรื่องการบูรณาการนวัตกรรมสะท้อนอัตลักษณ์เชิงพื้นที่ตลอดวันค่ะ สำหรับชั้นปีที่สี่ห้องที่สามนะคะ วันที่สิบห้าทั้งวันนักศึกษาจะได้อบรมเรื่องวิทยาการคำนวณ วันที่สิบหกตอนบ่ายนะคะ เป็นเรื่องการเงินสุขภาพ การสร้างความสัมพันธ์กับชุมชน วันที่สิบเจ็ดช่วงเช้าเป็นเรื่องการพัฒนาทักษะด้านการสื่อสาร ช่วงบ่ายเป็นเรื่องการพัฒนาทักษะการบูรณาการการจัดการเรียนรู้ วันที่สิบแปดทั้งวันเลยนักศึกษาจะได้อบรมเรื่องการบูรณาการนวัตกรรมสะท้อนอัตลักษณ์เชิงพื้นที่ค่ะ วันสุดท้ายคือวันที่สิบเก้านะคะ จะได้อบรมเรื่องการวิจัยโดยใช้ชุมชนเป็นฐานในช่วงเช้าค่ะ สำหรับปีสี่ห้องสุดท้ายคือปีสี่ห้องสี่นะคะ วันที่สิบห้าช่วงเช้าเป็นเรื่องการเงินสุขภาพและสร้างความสัมพันธ์กับชุมชน วันที่สิบเจ็ดช่วงเช้าเป็นเรื่องการพัฒนาทักษะการบูรณาการการจัดการเรียนรู้ วันที่สิบเก้านะคะ จะเป็นเรื่องการพัฒนาทักษะการสื่อสารในช่วงเช้า ช่วงบ่ายเป็นเรื่องการวิจัยโดยใช้ชุมชนเป็นฐาน วันที่ยี่สิบทั้งวันเลยนักศึกษาจะได้อบรมเรื่องวิทยาการคำนวณนะคะ เช่นเดียวกับวันที่ยี่สิบสามทั้งวันเลยนักศึกษาจะได้อบรมเรื่องการบูรณาการนวัตกรรมสะท้อนอัตลักษณ์เชิงพื้นที่ค่ะ ต่อไปเป็นชั้นปีที่ห้าห้องที่หนึ่งนะคะ ชั้นปีที่ห้าห้องที่หนึ่งนั้นวันที่สิบห้านะคะ ทั้งวันเลยนักศึกษาจะได้อบรมเรื่องการเงินสุขภาพและการสร้างความสัมพันธ์กับชุมชน วันที่สิบหกนะคะ ช่วงเช้าเป็นเรื่องของการบูรณาการจัดการเรียนรู้ ตอนบ่ายเป็นเรื่องการพัฒนาทักษะด้านการสื่อสาร วันที่สิบเจ็ดตอนบ่ายนะคะ จะเป็นเรื่องการวิจัยโดยใช้ชุมชนเป็นฐาน วันที่สิบเก้าทั้งวันนักศึกษาจะได้อบรมเรื่องการบูรณาการนวัตกรรมสะท้อนอัตลักษณ์เชิงพื้นที่ แล้วก็วันเสาร์ตลอดวันนะคะ วันเสาร์ที่ยี่สิบจะได้อบรมเรื่องวิทยาการคำนวณค่ะ ชั้นปีที่ห้าห้องที่สองนะคะ วันที่สิบห้าช่วงเช้าเป็นเรื่องการพัฒนาทักษะทางด้านการสื่อสารทานตลอดวันที่สิบหกนั้นนะคะ จะได้อบรมเรื่องการเงินสุขภาพและการสร้างความสัมพันธ์กับชุมชน วันที่สิบเจ็ดช่วงเช้าเรื่องการวิจัยโดยใช้ชุมชนเป็นฐานนะคะ วันที่สิบแปดทั้งวันเป็นเรื่องของวิทยาการคำนวณและวันที่ยี่สิบนะคะ ทั้งวันเลยเป็นเรื่องการบูรณาการนวัตกรรมสะท้อนอัตลักษณ์เชิงพื้นที่ค่ะ ต่อไปนะคะ ชั้นปีที่ห้าห้องที่สามช่วงเช้าวันที่สิบห้าทั้งวันเลยนะคะ นักศึกษาจะได้อบรมเรื่องการบูรณาการนวัตกรรมสะท้อนอัตลักษณ์เชิงพื้นที่ วันที่ สิบหก ช่วงเช้าเป็นเรื่องของการพัฒนาทักษะด้านการสื่อสาร ช่วงบ่ายเป็นการบูรณาการจัดการจัดการเรียนรู้ วันที่ สิบเจ็ด นะคะ ทั้งวันนั้นเป็นเรื่องของวิทยาการคำนวณ วันที่ สิบแปด ทั้งวันเป็นเรื่องการเงินสุขภาพ การสร้างความสัมพันธ์กับชุมชนนะคะ วันที่ ยี่สิบ ช่วงเช้าเป็นการวิจัยโดยใช้ชุมชนเป็นฐานค่ะ นักศึกษาชั้นปีที่ ห้า ห้องที่ สี่ นะคะ วันที่ สิบห้า ช่วงเช้าเป็นเรื่องการวิจัยโดยใช้ชุมชนเป็นฐาน ช่วงบ่ายเป็นเรื่องการพัฒนาทักษะด้านการสื่อสาร วันที่ สิบหก ทั้งวันเลยนักศึกษาจะได้อบรมการบูรณาการนวัตกรรมสะท้อนอัตลักษณ์เชิงพื้นที่ วันที่ สิบเจ็ด ทั้งวันเป็นเรื่องการเงินสุขภาพและการสร้างความสัมพันธ์กับชุมชน วันที่ สิบแปด ช่วงบ่ายนะคะ เป็นการพัฒนาทักษะการบูรณาการการจัดการเรียนรู้ ที พี เอ ซี เค นะคะ สุดท้ายคือวันศุกร์ที่ สิบเก้า ทั้งวันเลยนักศึกษาจะได้อบรมเรื่องวิทยาการคำนวณค่ะ ห้อง ห้า นะคะ ชั้นปีที่ ห้า ห้อง ห้า วันที่ สิบห้า ช่วงเช้าเป็นเรื่องของการพัฒนาทักษะการบูรณาการการจัดการเรียนรู้ ตอนบ่ายเป็นเรื่องการวิจัยโดยใช้ชุมชนเป็นฐาน วันอังคารทั้งวัน วันอังคารที่ สิบหก นะคะ เป็นเรื่องของวิทยาการคำนวณ วันที่ สิบเจ็ด ทั้งวันเป็นเรื่องการบูรณาการนวัตกรรมสะท้อนอัตลักษณ์เชิงพื้นที่ วันที่ สิบแปด ช่วงเช้าเป็นเรื่องการพัฒนาทักษะด้านภาษา สำหรับวันที่ สิบเก้า ตลอดวันเป็นเรื่องการเงินสุขภาพและความสัมพันธ์กับชุมชนค่ะ สุดท้ายคือชั้นปีที่ ห้า ห้องที่ หก นะคะ วันจันทร์ที่ สิบห้า นั้นตลอดวันนักศึกษาจะได้อบรมเรื่องวิทยาการคำนวณ วันที่ สิบหก ตอนบ่ายเป็นเรื่องการวิจัยโดยใช้ชุมชนเป็นฐานนะคะ วันที่ สิบเจ็ด ช่วงเช้าเป็นเรื่องการพัฒนาทักษะการบูรณาการจัดการเรียนรู้ที่อบรมเรื่องการบูรณาการนวัตกรรมสะท้อนอัตลักษณ์เชิงพื้นที่ วันที่ สิบเก้า การพัฒนาทักษะด้านการสื่อสารในช่วงเช้านะคะ และสุดท้ายวันที่ ยี่สิบ ตลอดทั้งวัน เป็นเรื่องการเงินสุขภาพและการสร้างความสัมพันธ์กับชุมชนค่ะ วิทยากรทั้งท่านมีการนัดหมายกับนักศึกษาล่วงหน้าดังนี้นะคะ เนื้อหาวิทยาการคำนวณนั้นนะคะ นักศึกษาจะต้องเตรียมคอมพิวเตอร์ให้พร้อมใช้งาน ร่วมกับสัญญาณที่เสถียรเพียงพอนะคะ เบราว์เซอร์ Google Chrome การตรวจสอบตารางอบรมล่วงหน้าและเข้าห้องอบรมให้ตรงเวลานะคะสำหรับการพัฒนาทักษะด้านการสื่อสาร วิทยากรฝากมาว่า ปี สอง ปี สาม ปี สี่ นั้นขอให้ศึกษาการใช้และทดลองใช้โปรแกรม Zoom Cloud Meeting มาก่อน และก็ทบทวนความรู้ทางด้านภาษา ทักษะการฟังการพูดและไวยากรณ์ภาษาอังกฤษพื้นฐานมาด้วยนะคะสำหรับปี ห้า นั้นก็จะเหมือนปี สอง ถึงปี สี่ แต่ว่าท่านให้ฝึกทำข้อสอบวัดระดับทางภาษาล่วงหน้ามาบ้างนะคะ ในส่วนของความสัมพันธ์กับชุมชนนั้นนะคะ ขอให้นักศึกษาได้เตรียมเครื่องมือสำหรับใช้สืบค้นผ่าน Google YouTube และแอปพลิเคชันต่างๆนะคะ ด้านการเงินการดูแลสุขภาพนั้นขอให้เตรียมเครื่องมือสำหรับใช้สืบค้นนะคะผ่าน Google และก็ YouTube เช่นกันค่ะ ด้านการบูรณาการการจัดการเรียนรู้นั้นนะคะ นักศึกษาจะได้ออกแบบการเรียนรู้บูรณาการ เพราะฉะนั้นก็เตรียมตัวที่จะคิดและก็จะสร้างผลงานมาก็แล้วกันนะคะ สำหรับการวิจัยโดยใช้ชุมชนเป็นฐานนั้นนะคะ วิทยากร ฝากมาว่าถ้ามีกระดาษสีนะคะ ก็ขอให้เตรียมไว้ หรือโปรแกรมคอมพิวเตอร์ก็ใช้ทดแทนได้ค่ะ สำหรับ เนื้อหาที่หกนะคะ คือนวัตกรรมที่สะท้อนอัตลักษณ์เชิงพื้นที่ ให้นักศึกษาเตรียมไฟล์ชิ้นงานว่าด้วยอัตลักษณ์เชิงพื้นที่ที่เคยอบรมรอบแรกมาแล้วทุกคนนะคะ เตรียมมาเพื่อจะต่อยอดขึ้นเป็นนวัตกรรมที่สะท้อนอัตลักษณ์ค่ะ นักศึกษาจะต้องเตรียมโทรศัพท์มือถือรุ่นที่ใช้ถ่ายคลิปสั้นๆ สามถึงห้า นาทีได้ ปรับแต่งคลิปได้นะคะ หรือจะใช้แท็บเล็ตหรือจะใช้โน้ตบุ๊กนะคะสำหรับอัดคลิป แล้วก็ส่งคลิปนะคะ หรือจะมีกล้องถ่ายภาพเคลื่อนไหวหรือสำหรับถ่ายทำคลิปถ้ามีนะคะ นักศึกษาคะ ครูคือครูเพื่อพัฒนาท้องถิ่นนะคือความหวังที่ยิ่งใหญ่ของแผ่นดินนะคะ ขอให้นักศึกษาตั้งใจและก็ตั้งสติให้มั่นนะคะ แล้วก็ทำจิตให้เบิกบานเพื่อจะมาพบกันในวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบสี่ มิถุนายนตามห้องประชุมที่เราจะนัดหมายกันต่อไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ